กาแฟให้ย่าหน่อ้ย
โอ กาแฟหมดไม่มี
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตไม่มี
ไม่กินแต่เผื่อแผ่
สตรอเบอ
ไม่มี
เพื่อน
รี่
สตรอเบอรี่อุ้ยเพิ่งหมดเมื่อกี้เลยค่ะ
ฝูง คุณคะเข้ารายการแล้วค่ะ
วานิลา
วานิลาไม่มาวานิลา
โอ้ย ไม่มีอะไรสักอย่างเลยเหรอเราจะกินอะไร
สวัสดีค่
อุ้ย
อ่ะสวัสดีค่ะ
ะ พบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋วค่ะ
ผู้หญิง งงมากเลยย่าบอก
ไม่คุณผู้ชมมางงว่าเข้ารายการแล้วยังก้มก้มเงยเงยเลือกอยู่นั่นแหละ
แล้วได้ไหมไม่ได้เพราะว่าถามอะไรก็บอกว่าไม่มีเขาบอกแบรนด์นี้
ก็
ก่อนอื่นเลยร้านนี้เลือกชื่อร้านอะไรคะคุณบูม
เป็นแบบเจลาโต้เหรอ
ร้านนี้ Tummy Pleasure Gelato
ขอสำเนียงปกติค่ะ
คุณ อ๋อ Tummy Pleasure Gelato นะคะ
จบเลยอันนี้เข้าใจเลย
ชอบ ร้านนี้คือจะบอกว่าอร่อยมากแล้ว
ชอบ
เหรอ
ก็ใครที่เป็นสายแบบว่า healthy แต่ว่าชอบกินหวานคุณ no sugar add คือไม่มีน้ำตาล
เออเขาบอกคีโตได้หมด
ต้อนรับแขกรับเชิญของเราเลยดีกว่านะคะคุณตรีเนตรค่ะ
ค่ะอุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ใหญ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ใหญ่
ส่วัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณใหญ่ทำไมสวยจังอย่างเงี้ย
นี่คุณมาเป็นโอ้โห
ใช
คือคน
่
นี่มาเติมพิธีกรให้ครบ4คนเลยนะ
คุ้นเคยของดิฉันเลย
วันนี้มาแทนพี่ดาว
พี่ดาว
ก็ไม่อยากจะบอกว่าจะไม่ใช่เทปนี้เทปเดียวด้วย
ไว้
อุ้ย
มันเป็นสาย healthy ยังไงคะพี่ใหญ่
โอเค เพราะว่า แบรนด์ Tummy Pleasure ของเราเนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเราเองเนี่ยอยากจะทานไอศครีม
อืม
แต่ในขณะเดียวกันน่ะก็ไม่อยากอ้วนคือ
กลัวอ้วน
จริงกิน
กลัวอ้วน เป็นคนกลัวอ้วน
ไอศครีมเป็นทำให้เราอ้วนได้มันมีนมมีเนยมีครีม
ใช่ มีทั้งน้ำตาลด้วยครีมด้วยอะไรเอ่ยปกติแล้วเวลาที่เราจะ
น้ำตาล
healthy เนี่ยเราก็ได้ทานแต่ซอเบต์
ใช
เท่านั้น
เท่านั้น่ที่มันเกล็ดน้ำแข็ง
จริงจริงจริง
ใช่ไหมฮะแล้ว มันไม่ฟินอ่ะ
มันต้องครีม
ใช่ใช่
เออใช่ไหมมันครีมครีมหน่อยทีนี้ทำยังไงดี
ไอติมมันต้องนัว
เรากับทาง แบรนด์เนี่ย Tummy Pleasure เนี่ยนะคะก็เลยช่วยกันคิดค้นอย่างตัวเจลาโต้
ค่ะ
มันเบาอ่ะ
เนี่ยตัวครีมมันจะน้อย
อ่า
ใช่ครีมมันจะน้อยแล้วมันทำให้ไขมันในเวลาที่พี่ทานไอศครีมปกติใช่ไหมคะ
เออ ใช่
เขาจะใส่น้ำตาลเยอะเนื่องจาก
จริง
ค่ะ
ว่าไขมันน่ะมาไปเคลือบตุ่มรับรส
อ๋อ
ก็ใส่น้ำตาลเยอะ แต่ว่าของเราเนี่ยไม่ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะได้รสชาติของตัวนม
ใช่
แล้วก็กาแฟแล้วก็วัตถุดิบหลักต่างๆ
ค่ะ
ที่อยู่ในไอศครีมค่ะ
มีความเข้มของกาแฟ
แล้ว
ใช่
คือเห็นบอกว่าเมื่อกี้ย่าบอกคือเป็นวีแกน
เป็นวีแกนด้วย
วีแกน
วีแกนนั่นแปลว่า
ไม่มีไข่
ไม่เอากาแฟให้
ไม่มีไข่
ค่ะ
เอาช้อน
แล้วก็ยังเป็น สำหรับใครที่กินคีโตก็คือไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาลด้วยไม่มีแป้งด้วยนะฮะ
ก็คือสามารถ อ๋อเลิศมาก
ใช่ เพราะว่า
เนี่ยอีกนิดเดียวเกือบไม่มีไอติมแล้วนะไม่มีทุกอย่างเลย
ใช่ ล่าสุดเนี่ยก็คือไม่มีกินแล้ว
มีสิ
ใช่ค่ะ
ไม่มี
<laughs> ยังไม่ใช่
อันนี้คือล่าสุด
มาดูดีกว่าเพราะว่า
มีรสอะไรบ้าง
ค่ะ
มีหลายรสมากมีทั้งหมดประมาณกี่รสคะ
มีทั้งหมดเนี่ยนะคะ 17 รสค่ะ
17รส
ก็มีแต่เบนซ์นะคะพอเช่
เราไปเปิดโชว์รูมด้วยกันเลย
อ้าว
คุณใหญ่นี่ก็ไม่
พอกันเลย
ไม่
ธรรมดา
เหมาะแล้วล่ะเหมาะกับการเป็นพิธีกรละ
ธรรมดาและมี 17 รสค่ะ
มี 17 รส
มี 17 รสนะคะ
อะไรบ้างลูก
อย่างมี
อ่ะเริ่มจากยูเอาเป็นแบบซอเบตก่อน
อันนี้ ซอเบตเนี่ยจะเป็นยูสุ
อันนี้คืออร่อยแบบอร่อยเลย
จริง ๆบางทีเราไปใช้แบบ
จริงป่ะ อยากชิมเลยเอาช้อน
กาแฟดำอะค่ะ แล้ว
ค่ะ
ก็ทานกับยูสุก็ได้นะเป็นยูสุ black coffee ได้น
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่
ะ
เลิศ
า
ใน season นี้เนี่ยเราจะมีมังคุดค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยเรามี
อืม นี่ไง
mango แล้วก็มะยงชิดแหม
ค่ะ
นี่แม่ชิมยังมังคุด
mango
มะม่วง
มะม่วงไปแล้วนะฮะ แล้วก็มะยงชิดเนี่ยหมดไป
ค่ะ
เฮ้ยฉันชอบยูสุจัง
แล้ว
เอ๊ะ
นะคะเราเคย
เลยอ่ะ
หน้านี้เป็น
ทำ
นี่มังคุด
มังคุด
มันนี้เป็นมังคุด ใช่แล้วก็เป็นมังคุดจริงๆ เราแคะเม็ดกันหลังบ้านเลย
ค่ะ
แล้วก็เอาเนื้อเนี่ยนะมาทำเป็นเจลาโต้
อ๋อ นี่เป็น homemade ด้วย
แทะเม็ดกันหลังบ้าน
เป็น homemade ฮะ
และอันนี้ของบูมมะนาว
ต่อไป เอามะนาว
ใช่ อันนี้มันเป็น lemon curd
อร่อย อ่ะ
อันนี้
มี
อาซาอิ
ราสเบอร์รี่อาซาอิ
อันนี้คือเป็น
นะฮะ
สุขภาพเลย
superfood
coconut เนี่ยเป็น
มะพร้าว
tropical coconut นะฮะ ในนั้นเนี่ยมีเนื้อมะพร้าวอยู่จริง ๆ
เอะ
แล้วก็ไม่ใช่กะทิด้วยเราใช้นมมะพร้าว ไม่ได้มีความมันขนาดนั้น มีความมันเหมือนมะพร้าวธรรมชาติเลย
อือหือ
ฮะ
ฉ่ำป่ะ
เป็นไง ดีไหม
อันนี้ดีมาก
ฮอกไกโดฉันเห็นฮอกไกโด
ใช่ฮอกไกโด ฮอกไกโด honeycomb นะคะ ก็จะบอกว่า
หุยหนูชอบ honeycomb มากเป็นรังผึ้ง
เป็นรังผึ้งแล้วก็รังผึ้งเนี่ยของเราเนี่ยนะฮะเราเอาไปอบก่อนเพื่อจะให้มันมีความหอมอยู่ในไอศครีม แล้วก็นมเนี่ยพรีเมียมมากอยากให้ลองชิมมีรสเปรี้ยวนิดนึงหวานหวานๆลองชิมเลยค่ะพี่ขา
เหรอ ตายแล้ว อยากชิม
แล้วก็ 1 ถ้วยเนี่ย 87 แคลเท่านั้น
นี่ไง
อุ้ย
เอง
เฮ้ยมี crumble ด้วยเห
มี crumble
มี
รอ
อยู่ข้างบนด้วย
crumble มี crumble ข้างบนด้วย
มันก็จะได้เคี้ยวแบบกรุบ
อุ้ยรสอ่ะ
นะคะมี
กรุบ
crumble
วิชอบเนี่ย
ข้างบนด้วย
กรุบกรุบ
ชอบแบบใส่ crumble
หนึบหนึบหนับหนับแม่
ใช่
ตายสตรอเบอรี่ชีส
ใช่เป็น
ไอคุณย่า
เค้ก
เคี้ยว
ชิมต่อไป
นี่แล้วยังมีบลู
รอยัลอะไรรอยัลรอยัล
นี่มีบลูเบอรี่ชีสเค้ก
อ่
อะไรอ่ะ
ก่อน
ๆใช่มี
า
มีสตรอเบอรี่แล้วก็ต้องมีบลูเบอรี่ชีสเค้ก
ตายหลากหลายมาก
อัลมอนด์ praline เห็นอัลมอนด์ไหมฮะ
ใช่อู้ใส่แบบนี้เลยเนี่ยก็
เห็นอัลมอนด์ไหมฮะ
อร่อย
มีคาราเมลนิด
คือใน
ๆ นะ Royal Milk Tea ค่ะ แล้วก็มี dark chocolate
อันนั้นบราวนี่เขาก็มีบราวนี่ด้านบน
อันนี้บราวนี่ fudge ค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ดูโอ
ใช่เป็นไง บราวนี่ชิ้นใหญ่เท่าบ้านเลย
อันนี้ดูโอซันเดย์คือ
นะฮะ
ดูโอซันเดย์
ด้วยซันเดย์ก็คือเป็นแบบไอศครีมซันเดย์นั่นแหละแต่ว่าเรามาทำให้มัน
อ่า
ก็จะเหมือนกับ
healthy ลดน้ำตาลลง
ช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่อยู่ในนี้ด้วยแล้วก็โรย
True
ใช่
บูมมากินอันนี้
ถั่ว
ใช่
ไหมล่ะเนี่ยอันนี้อะไรนะ
ได้บราวนี
บราวนี่ค่ะ
่
ชอบเลย
อุ้ยตายแล้วเยอะจังเลย
ช็อกโกแลต fudge
อันนี้อะไรอ่ะ
กาแฟมีนะ
pure pistachio
อันนี้คือ
อุ้ย
เอ้ยไม่ใช่เฮ
rum raisin จ้ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
อันเล็กนี่นะคะ อยู่ที่ราคา 95 บาทเห็นไหมฮะ
แล้วควอตใหญ่ๆเลยเท่าไหร่คะ
300 กว่าบาทค่ะนี่ลาย
ที่เห็นแบบว่าใส่เป็น set box อย่างนี้คือเราสั่งยังไง
นี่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 
อันนี้ก็สามารถสั่งเป็น box set ได้ 1 กล่องเนี้ใส่ได้ทั้งหมด 12 ค่ะ
อู้ 12 เลยอ่ะ
อุ้ยเก๋
ค่ะ
คือจะบอกเลยนะว่าถ้าใครอยากกินบุ๊คขอรีวิวรสเลย ว่าให้ไปตามอัลมอนด์
อืม
อ่า
praline ต้องโดน
และอันนี้อะไรอ่ะ
เอามาพันลินดีมากโอ
ยูสุต้องโดนใช่
้
ยูสุ
ยูสุต้องโดน
กับช็อกโกแลตอะไรสักอย่าง
ช็อกโกแลตบราวนี่ต้องโดนคุณ
เออใช่
เอาเป็นว่าโดนทุกรส
coconut ต้องโดน
รสไหนขายดีสุดน้องใหญ่คนชอบสุด
เอออัลมอนด์ praline ก็ขายดีนะฮะ
ดีทุกรสแน่นอนอ่ะ
ก็แทบจะทุกรสอ่ะ
ช็อก fudge ก็ขายดี
อืม
มังคุดเนี่ยขายดีสุด
ใช่ไหมเมื่อกี้กินแล้วมังคุดอร่อยสดชื่น
นะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทำกันแทบไม่ทันแล้วฮะ สามารถที่จะ add ไลน์เข้าไปนะคะใน @tummypleasure นะคะ หรือว่าเข้าไปในเพจ
อืม
Facebook ก็ได้ อีกเช่นเดียวกัน ชื่อเดียวกันเลย Tummy Pleasure นะคะ
joy มากเลยค่ะ joy มากเลยค่ะพี่ใหญ่
ขอบคุณน้องใหญ่มากๆอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ
สั่งซื้อมาค่ะ
แล้ว
แล้วคุณไปทำอะไรตรงนู้นคุณไม่มาส่งแขกตรงนี้อ่ะ
คือ
สามของเรา
บูมบูมบูม
ดูผ่านแอป 3 plus
บูมช่วย รีไวล์เนี่ยตอนพระเอกถอดเสื้อ
นี่เป็นไง รักสุดใจยายตัวแสบ
พี่เทียนผ้าขนหนูหลุดป่ะ อันเนี้ย
จิ้นนี่จริงลูกสาวบูมเนี่ยน้องพี่พีกับพี่เทียนเนี่ยตอนเนี้ยตื่นเต้นมากเลยนะเขาเริ่มไปแบบว่าที่หัวหินกันแล้วว่า
หัวแม่เขาอยู่เนาะ โอ้ย
จูจู
น่ารักอ่ะฟินอ่ะ
นู่นนู่นนู่น
แล้ว
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีครับ
ตกใจจะตกเก้าอี้
ตกใจจริง
เห็นเมื่อกี้แบบเป็นฉากจูบไง เหมือนจริง
ๆคือเรา ดูแล้วลุ้นเกรงไปด้วยเลยเนี่ยสุดท้ายใกล้จบแล้วยังไง
โค้งสุดท้ายแล้วเหรอพี่อู
กระแสดีมาก
ใช่จะจบแล้ว3 วันสุดท้ายแล้ว
ค่ะ แล้วก็กระแสดีมากๆด้วยใช่ไหมคะ
มันจะเข้มข้นเลยอ่ะ
ดีใจมากเรตติ้งก็ดี
น่ารักอ่ะ ใช่มันเป็นละครดูตอนเย็นได้นะ
เห็นว่าคนดูติด
ใช่สบายใจ
ครอบครัว
ติดจนอยากจะให้เขาทั้งคู่เป็นแฟน
เป็นแฟนกัน
เราเนี่ยเรา
เอ๊ะหรือว่า
เราเนี่ยคนดู
เราต้องทำตามคนดูหรือว่า
เอ้
ลำบากแล้ว
ถามพระนางหน่อยดีกว่าเคมีการเข้ากันครั้งแรกมาร่วมงานกัน
เป็นไง
เรื่องแรกเลยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างพีพี
เรื่องแรกค่ะ เรียกว่าปาไปหลายเทคมาก
ปาไปหลายเทคคืออะไร
พีพีที่เป็นตำนานนะตำนานกองถ่ายเรา
เหรอ
ทำไมอะคะ
เยอะกว่าแพทอีกเหรอ
ทำไมอ่ะ
แพท1 วัน 1 ฉาก
จริงเหรอ
ของพี่แพทก็มีเหรอ
จริง
จริง
ถามพี่อูสิ
ไม่แต่ว่าเราเริ่มถ่ายตอน่เที่ยงค่ะตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายโมงเนี่ยแหละใช่ไหม
ไม ใช่แล้วถ่ายเที่ยงใช่
วันหนึ่งฉาก
มันเป็นฉากกุ๊กกิ๊กแน่เลยมันถึงยาว
ทำไมอ่ะ
มันเล่นไม่ได้
เป็นฉาก
ไม่ได้เพราะอะไร
ก่อนอันที่หนึ่งวันแรกที่เข้าฉาก
วันแรก
ใช
เล่นไม่ได้แต่ก็ประวัติศาสตร์นะ
่
และเป็นฉากที่เราต้องอยู่กันในบ้าน
แล้วฉากที่เล่นได้คือฉากอะไรรู้ป่ะ
ใช่
ฉากเล่นคนเดียว
อ๋อใช
ไอ้นี่ก็คือมาฟรีลูกหมาป่านะ
่
มาฟรี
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 ใช่มาฟรีก็วันนั้นทั้งวันผมมาฟรี
ไม่ใช่เมาฟรี
ถ่ายทั้งวัน
ทั้งวัน
เราถ่ายทั้งวันเราถ่ายหลายฉากมากแต่เราได้แค่ฉากเดียว
ใช่
เรามาเวิร์ก
มาฟรีลูก
ใช่
ช็อปกันไงมันเหมือน
หมาป่า
เหมือนมาเวิร์กช็อปเนาะใช่แล้วเป็นฉากต้อง
แบบ แบบมาเวิร์กช็อป
เหมือน
ถอดเสื้อด้วยผมก็ปั๊มทั้งวันอะ วิดพื้นอยู่อย่างนั้นนะพี่ เหมือนมาออกกำลังกายด้วยมาซ้อมบทด้วยประมาณนั้นสุดท้ายไม่ได้ใช้
ใช่ โอ้โห
ไม่อย่างน้อยได้มาถอดเสื้อคนในกองก็โอเคแล้วคุ้มแล้วสบายแล้วลูก
ใช้ถ่ายใหม่หมด คุณ
ใช่
จริงจริงๆเรียกมาดูเขาถอดเสื้อ
เออแล้วอย่างออกัสอะคะไปร่วมงานกับพีพีครั้งแรก
ครับ ดีครับดี
ฉันชอบสายตา
รู้สึกว่า
พูดดี
ดีน้องพีน่ารักแล้วก็แบบเป็นคนที่ตั้งใจมากแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีครับแล้วก็สุดท้ายออกมาดีมากผมคิดว่าทุกคนจะ
ค่ะ
ที่ได้เห็นเนี่ยความตั้งใจของน้องครับผมออกมาดีมาก
ๆโอ้ ขอบคุณค่ะ
แต่ในเรื่องอ่ะ
น่ารักอ่ะ
จันอูฉากกุ๊กกิ๊กเยอะนะจันอู
ตันอูอีกแล้ว
ฮันอู
สอนแค่ฟิสิกส์เคมีชีวะ
จันอูฉากกุ๊กกิ๊กเยอะนะ
ชอบแบบ ไอ้พวกนี้อูเป็นคนคิดหรือเปล่ากุ๊กกิ๊กแบบสไตล์เกาหลีเนี่ยอูหรือเปล่า
ก็ คุยกับคนเขียนบทค่ะแล้วก็ work ออกมาว่ามันจะมีอะไรบ้างใช่ Google แหละเอาดีๆแล้วก็ตอบตามตรง
ฉันชอบตรงเนี้ย
Google
ว่าจะรักแบบไหนที่กำลังมา
เออ
รัก รักมาในปี 2023
นั่นแหละ
เราก็เลยทำมาเป็นอย่างนี้เป็นซีซั่น
นี่ไง
เอาแล้วพระเอกนางเอกเป็นไงเทียนกับแก้วเวลาออกไป
Feedback
ครับ
มีคน feedback คนเรียกแบบพี่เทียน
อะ เอาจริงๆไม่ใช่แพทนะที่ลุ้นให้เขาจิ้นกัน ชาวบ้านเขาดูเขาอยากแบบว่าอยากให้จิ้น
เออยังไง
มี DM มานะ
กัน นั่นน่ะล่ะ
มี DM มาส่วนตัว
ไม่ได้ว่า
อืม
อ๋อ
ถามว่าเขาชอบกันจริงไหม
มี
แล้วก็มี DM ตอบมาว่า เรื่องหน้าถ้าเป็นสองคนนี้เขาจะได้เป็นแฟนกันไหม
แสดงว่าสมบทบาทแหละเขาเล่นจนแบบคนเชื่อ
พี่อูปั้นไงพี่อูปั้นทำให้แบบมันดูเรียวอะไรอย่างงี้
ค่ะ
เลย
แล้วพี่อูร่วมงานกับสองคนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สองคนนี้ซนมาก
ยังไงคะเราถึงไม่เลียวไหมคะ
มีไม้เรียวสั้นตลอดเวลา
ไม่เรียวสั้น
กองถ่ายเรียกเข้ากองนี่เหมือนปูนะเวลาเข้าฉากพอจะเข้าฉากถ้าเป็นแบบโชว์ซิกแพคนี่ต้องบอกกันก่อนนะ บอกกันกูบอกมาเป็นอาทิตย์แล้วพอมาถึงเวลาปั๊มไม่เลิกอยู่กองก็ปั๊มอยู่นั่นกินข้าวกินข้าวไหมลูกไม่ได้พี่วันเนี้ย
กลัว เป็นลม
ตอนบ่ายผมมีแบบถอดเสื้อกินหน่อยได้ไหมพี่เป็นห่วงปากเริ่มจะจืดชืดแบบดูซีด
<laughs>
ไม่เป็นไรพี่อุเที่ยงก็แล้วเขาเลื่อนจากตอนเช้าไปหลังเที่ยง
หลังเที่ยงก็ไม่ยอมกิน
กินไหม
เหมือนแกล้งอ่ะตอนแรกจะถ่ายตอนเช้าเราก็แบบโอเคเราไม่ต้อง
ไม่กินอีก
สุดท้ายยก
กินอะไร แล้วสุดท้ายยกเงี้ย แล้วคือมาถึงตอนเย็นแล้วแบบผมซัดใหญ่เลยมื้อเย็นแบบ
อุตส่าห์อด อุตส่าห์อดโอ้ย
ละครไทยเนาะสุดท้ายโค้งสุดท้ายพระนางมันต้องได้กันอยู่แล้วแต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นน่ะเราอาจจะมีการสูญเสียเราอาจจะมีความลับที่เรายังต้องเปิดใน3วันนี้อูรับรองว่าทุกวันจะมีความลับ ที่ทุกคนอยากรู้บางคนก็เดาถูกแล้วแต่อยากเห็นว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนั้นบ้างอะไรเงี้ยก็3วันนี้คือพลาดไม่ได้เลย
เป็นวันลุ้นเป็นวันลุ้น
คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องแค่แบบว่าความรักอย่างเดียว มันมีเรื่องครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้ว่ย
ใช
ใช่
จริง
การตัดพ่อตัดลูก การตัดสินใจ่ระหว่างคนรักกับครอบครัวจะเอายัง
ใช
โอ้โห
ไงด
ใชี่
รักทั้ง
เนอะ
ส่วนใหญ่พระเอกทำไงเลือก
คู่เลย
เป็นไง
ครอบครัวพระเอกเราทำไงเลือกผู้หญิง
เลือกผู้หญิง
ทุกเรื่อง
ครับ
เราเลือกผู้หญิงแล้วยังไงแล้วก็พี่ก็จะไปกับน้องเลย
เป็นอย่างนั้นเหรอ
แล้วสุดท้าย ครอบครัวจะยอมรับผู้หญิงของเราอีกหรือเปล่า
ต้องรอดูต้อง
อะไรอย่าง
เหมือน
รอดูเอ้ย
เงี้ย
ชีวิตเขานะนี่เขาพูดเหมือนชีวิตเขา ตอนให้เลือกเขาตัดสินใจไปกับผู้ชาย
กดดันเหรอ
แต่พอไปแล้วนั้นฝั่งผู้ปกครองของฝ่ายชายจะรับเขาไหม
อยู่ไม่ได้
เอาเป็นว่าไปดูความจริงในละครดีกว่า
คือ หมายความว่าไปลุ้นชีวิตบูม
ค่ะ
ฝากรักสุดใจยายตัวแสบด้วยนะคะ3วันสุดท้ายแล้วถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของเราเลยแต่ว่ารับรองว่าเข้มข้นทุกตอนมีเรื่องราวให้ติดตามแล้วก็รับรองว่าตอนจบมีความสุขแน่นอนค่ะ
อยากดู
ฟินจังเลยอ่ะพระนางของเรา
พี่การ์ดล่ะพี่การ์ด
ครับ
บ้างค่ะ
ครับก็อย่างที่พี่อู๋บอกเลยครับ ทุกคนเดินทางมาถึงตอนนี้แล้วรับรองว่า3ตอนสุดท้ายไม่ผิดหวังแน่นอนฟินแน่นอนครับยังไงก็ เป็นกำลังใจให้ความรักของเราด้วย
พี่วีล่ะคะ
ค่ะก็ฝากละครรักสุดใจยายตัวแสบด้วยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับความรักของเราสองคนว่าจะลงเอยยังไง แล้วก็จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าหลังจบละครไปแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นยังไง
มีคนไลน์มาถามว่าอะไรอ่ะบูมมีคนเขาไลน์เข้ามาถาม
ไลน์มา
ถามเรื่องพี่บูมหรือเปล่า ว่าฝั่งผู้ชายเขา
จะยอมรับหรือเปล่า
มีคนถามมาว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นยังไง
ในเรื่องเหรอครับ
หมายถึงพี่ออยพี่ออย
โอเค
พี่ออยเป็นคนดีไหม
พี่ออยเป็นคนดีไหมโอ้เดินทางมาถึงตอนนี้ยังไม่รู้อีกเลย
ครึ่งเรื่องอ่ะรู้แล้วนะรู้แล้วนะ แล้วหลายคนถามว่าพี่แคท
พี่แคท
เป็นใคร
วันนี้ชัดเจนเลยเรื่องพี่ออย
เนี่ยสองคนเนี่ยสองคนเนี้ยพี่ออยกับแคทริยาเนี่ย
ไม่ต้องสับสนไม่ต้องสับสน เย็นๆเปิดทีวีเดี๋ยวรู้เลย
พี่ออยเป็นคนดีแค่ไหนที่จ้างฆ่าลูกตัวเอง
นั่นแหละ
วันนี้แหละ
อุ้ยตายแล้ว
อันนี้แหละ
ห้ามพลาด
ไฮไลท์
นะคะด้วยละกันฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลย
ใจ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เอาเบรกกัน
หน้าดีกว่า
ใครจะฝาแฝดมักชอบพูดตรงกันแฝดพี่พูดก่อนเลยค่ะเดี๋ยวแฝดน้องตาม
เดี๋ยวพี่ไปดูละครย้อนหลังนะที่3 plus ก่อน
ได้พี่ฝากเลยพี่เบรก
พักกันสักครู่ช่วงหน้ายังมีสิ่งดีๆรออยู่ค่ะ
จ้ะ
ออซูล่า